สวัสดีครับผมต้อยโคราชนะครับ วันนี้จะรีวิวถนนเลี่ยงเมืองโคราชอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่มาจากถนนสาย 304 วิ่งผ่านปักธงชัยมานะครับ ตอนนี้ถ้าท่านตรงไปนะครับ ท่านจะผ่านโคราชแล้วก็ผ่านทางบายพาส สาย 204 นะครับ แต่วันนี้ผมจะพาไป ทางด้านขวาตามถนน 290 เพื่อไปออกเส้น 1111 นะครับ 14 ตัวนะครับ ถ้าท่านตรงไปนะครับมันจะมีประมาณ 4 ไฟแดงจะถึง3แยกปักธงชัย ถ้ารถติดหนักๆไม่อยากผ่านโคราชมาเส้นนี้นะครับ เลี้ยวขวา 290 ก่อนถึง ไฟแดงสวนสัตว์นะครับ เส้นนี้ทำใหม่ เป็นถนนที่สวยงามนะครับ 290 เส้นนี้ไม่ต้อง ผ่านไฟแดง 4 ไฟแดงก่อนถึงโคราชนะครับ ถ้ารถติดหนักๆในโคราชนะมาเส้นนี้เลยนะครับ แต่ถ้าวิ่งปกติก็ตรงไปเลยนะครับไม่ต้องมาตามเส้นนี้ เพราะว่า 304 ตรงไป3แยกปัก มันจะตรงออก 204 ถนนบายพาส โคราช สามารถไปถึงจอหอได้เลยนะครับ แต่เส้นนี้ใช้กรณีมันติดเยอะๆนะครับเลี่ยงออกมา มาวิ่งดูวิวเล่นนะครับ
Okay. Yeah.
วิ่งมาสักพักนะครับก็จะเจอถนน 2310 นะครับ ที่วิ่งมาจาก ทางคอนบุรีนะครับ จะไปบรรจบกับเส้น 304 ที่สวนสัตว์ เขาเรียกแยกไฟแดงสวนสัตว์นะครับ เรามาตามเส้น 290 จะต้องข้ามทางนะครับ มันจะมีสะพานข้ามไปเลย ไม่ต้องหยุดรอไฟแดงเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ปักธงชัย โชคชัยออกซ้ายนะครับ โคราชบุรีรัมย์ตรงไปเลยตาม 290 ใครจะออก 2310 ออกซ้ายเลยนะครับ ถ้าซ้ายก็เข้าโคราชลอดสะพานก็ ไปโชคชัยนะครับ ตอนนี้เราจะขึ้นสะพานข้ามนะครับ จริงๆแล้วเส้นนี้ที่จะรีวิววันนี้ เป็นคำร้องขอจาก FC นะครับ ที่ต้องการเห็นการเชื่อมต่อ 290 แล้วก็ 1111 นะครับ ไปยังไงนะครับ มันเลี่ยงออกเมืองโคราชแล้วก็ เลยไปจอหอเลยนะครับ มันจะไม่ผ่านกลางเมืองนะครับ เส้นนี้ วิ่งมาสักพักนะครับ ก็จะเจอไฟแดง นะด้านขวาไปอำเภอโชคชัย 19 กิโล ด้านซ้ายไปโคราช 15 กิโล บุรีรัมย์นี่ 124 กิโลนะครับ เราไปดูว่า เส้นทางที่จะไปเส้น 1111 ที่จะไปอีสานทางเหนือไปยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ เส้นที่ไปบุรีรัมย์ด้วยพาเข้าไปเส้นโคราชนะครับ เพื่อไปสาย 1111 นะครับ เส้นข้างหน้านี่คือ 224 นะครับ 224 เป็นไฟแดง ตรงไปโน้นนะครับ 290 แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เป็นวงแหวนรอบเมืองโคราชนะครับ เส้น 224 นี่วิ่งมาจากอำเภอโชคชัยเข้าโคราชนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน วิ่งเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ เมืองรอบนอกนะครับ เขตอุตสาหกรรมของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตรงไฟแดงนี่จะเลี้ยวขวานะครับ เขตอุตสาหกรรม เราจะตรงไปนะครับ ตรงไปเข้าเขตอุตสาหกรรมเราจะตรงไปนะครับ ช่วงนี้ขับไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า รถเยอะนะครับ รถจะเยอะหน่อย เมื่อก่อนเป็นเขตนอกเมืองนะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ในเมืองเลยนะครับ พอเลยเขตอุตสาหกรรมมานะครับ ด้านซ้ายมือท่านจะสังเกตเห็น แมคโครนะครับ โคราชสงวนการช่าง นะครับ ถึงก่อนแล้วก็แมคโคร พอถึงตรงนี้ก็เตรียมชิดขวานะครับ ประมาณ 1 กิโลเมตรเพื่อกลับรถ มาเข้าถนนเส้น 1111 นะครับ ชิดไว้เลยนะครับ ช่วงนี้ เป็นทางหลวงชนบทนะครับ เนี่ยแมคโครอยู่ซ้ายมือนะครับ แต่ท่านชิดขวาไว้เพื่อยูเทิร์นกลับรถนะครับ ไปเข้าถนนเส้น 1111 นะครับ ซึ่งเป็นทางหลวงชนบท มีป้ายบอกชัดเจนนะครับ ด้านขวามือนี่จะเป็น ดูโฮมนะครับ เป็นห้างขนาดใหญ่นะครับ ที่เรียกว่าดูโฮม อยู่เธอตรงนี้ถูกต้องนะครับ พอยูเทิร์นมาได้แล้วนะครับ ก็สังเกต ดูโฮมอยู่ซ้ายมือนะครับ เลยนี้ก็เตรียมชิดซ้ายเพื่อเข้า ทางหลวงชนบทสาย 1111 นะครับ ช่วงนี้รถจะเยอะนะครับ ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เลยมาสัก100 เมตรเองนะครับ โอ้โห ทางหลวงชนบท แต่เป็นสี่เลนอย่างดีเลยนะครับ ผิวการจราจรเป็นถนนอันฟาดนะครับยางมะตอย ค่อนข้างไม่ค่อยดีนะครับ ก็ขับรถใช้ความระมัดระวังนะครับ บุรีรัมย์ขอนแก่นไปได้นะครับ เส้นนี้ ขณะนี้ เรากำลังรีวิวถนนทางหลวงชนบท สาย 1111 นะครับ เป็นถนนเลี่ยงเมืองโคราชเส้นหนึ่งนะครับ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อลด จำนวนการจราจรในเมือง แต่ว่า ผิวถนนไม่ค่อยดีนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะเลนซ้าย จะให้ดีท่านก็ออกเลนขวานะครับ วิ่งสัก 80-90 เลนขวาก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ รถก็ไม่เยอะนะครับ เป็นทางเลือกนะครับ วันนี้ก็นำเสนอตั้งแต่ 304 ที่วิ่งมาจากปักธงชัยนะครับ ที่ปกติแล้วจะตรงไปเลยนะครับแต่ว่ามันมี ประมาณ4ไฟแดงนะครับรถมันติด มันก็จะช้านะครับเวลาช่วงเทศกาลหรือรถเยอะๆนะครับ หรือช่วงที่โรงเรียนเลิกนะครับติดมันจะติดค่อนข้างหนักนะครับ มาเส้นนี้เลยนะครับ เส้นที่ผมกำลังรีวิว นะครับเพื่อให้ท่าน ใช้เป็นทางเลือกนะครับเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่ง นะครับ พอเจอไฟแดงนะครับตรงไปนะครับอย่าเลี้ยวนะครับ ให้ท่านตรงไปเลย ผิวการจราจรก็ใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับแย่ เพราะว่าเป็นทางหลวงชนบทนะครับ บุรีรัมย์122ขอนแก่น190ถ้าท่านจะไปบุรีรัมย์ให้ออกซ้ายนะครับแล้วก็เพื่อไปทางขวา ตอนนี้เราจะข้ามไปเลยนะครับ เราจะ ยึดเส้นนม1111นะครับ เราจะ รีวิวเส้นทางนี้ให้ดูนะครับ ก็เป็นแค่ทางเลือกนะครับ ที่จะ ไม่ต้องเข้าเมือง มาจาก304ถ้ามาช่วงที่รถมันเยอะนะครับ เลี่ยงมาใช้ตรงนี้ก็ดีนะครับ รถวิ่งสะดวกนะครับ4เลน เราวิ่งขึ้นสะพานไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นทางหนึ่งที่มีความสวยงาม นะครับโดยธรรมชาติ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะครับ ผ่านท้องไร่ท้องนานะครับต้นตาลเต็มไปหมดเลยนะครับแถวนี้ ต้นตาลเยอะมากนะครับ เป็นสไตล์คันทรีชนบทดีจริงๆนะครับ ก็ ขับรถมาดูเล่นก็ได้นะครับคนโคราชนะครับถ้ายังไม่เคยเห็นนะครับ เป็นเส้นทาง ที่สวยงามนะครับ แบบว่าความเจริญยัง ไม่มาเท่าไหร่นะครับ ขึ้นอีกแล้วนะครับ ขึ้นสะพานนะครับข้ามทางนะครับ สวยงามนะครับ ดูไปเรื่อยๆ จะรีวิวให้ดูยาวๆนะครับ โอ้มองซ้ายมองขวานี่ว้าวเลยนะครับ สวยงามนะครับสไตล์ชนบท หมู่บ้านจัดสรรเริ่มลุกเข้ามาแล้วนะครับแถบนี้ ถนนไปตรงไหนมันความเจริญก็ไปตรงนั้นนะครับ ข้างหน้าคืออะไรก็ไม่รู้นะครับมี จับความเร็วด้วยนะครับ กำลังติดตั้งนะครับที่จับความเร็ว รถหนึ่งเครื่องนะที่เห็นแล้วก็จับ สภาพการจราจรหนึ่งนะครับ ด้านหน้านี้ก็ เหมือนกันนะครับมีกล้องจับความเร็วอีก สงสัยจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ด่านชั่งน้ำหนักหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขึ้นทางข้ามอีกแล้วนะครับเป็นสะพาน เส้นนี้สะพานเยอะนะครับข้ามคลองบ้างข้ามคลองชลประทาน ข้ามถนนนะครับ ก็ ถือว่าสร้างได้ดีพอสมควรนะครับ เพียงแต่ว่าผิวการจราจรนี่ บางครั้งซ้ายมือเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่จะมาใช้เส้นนี้ก็ ระมัดระวังนะครับ ถ้าขึ้นขวาได้ก็ขึ้นนะครับ แต่ก็อย่าไปแช่นานนะครับก็ดูเพื่อนร่วมทางด้วย
Okay.
วิ่งซ้ายตลอดเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ ต้องไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คนะครับ
Wow.
ตอนนี้ ผิวการจราจรก็พอใช้ได้นะครับช่วงนี้ บางครั้งผมก็ขึ้นเลนขวาเพื่อรีวิวนะครับ เพราะว่าเลนซ้ายนี่ไม่ไหวจริงๆเพื่อนๆก็อย่าดราม่าอย่าว่ากันนะครับ ช่วงนี้พอใช้ได้นะครับใช้ได้อยู่ ถนนเรียบอยู่ซ้ายนะครับเส้นซ้าย ข้างหน้าเจอไฟแดงอีกนะครับ ดูกันยาวๆนะครับสำหรับเส้นนี้ ขวามือก็ไปบ้านโพนะครับ ตลาดตำบลตลาดไปซ้ายขอนแก่นตรงไปนะครับ เราก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ความเร็ว ค่อนข้างช้านะครับ เนื่องจากถนนไม่ดี มีปั๊มปตท.มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ มีบางจะ มีอเมซอนให้กิน เส้นนี้นะครับ เป็นถนนชนบท4เลนนะครับที่ ถือว่า น่าใช้เหมือนกันนะครับถนนเส้นนี้ เพราะว่าไม่ต้องไปจอแจในเมืองนะครับ ติดในบางทีครึ่งชั่วโมงไม่ไปเลยนะครับ มาในวิ่งได้ไกลกว่า เส้นไกลก็จริงแต่ว่าวิ่งสะดวกนะครับ ก็ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับ สำหรับถนนทางหลวงชนบทสาย 1111 คนจะไปขอนแก่นให้ไปยูเทิร์นนะครับ ไม่มีทางข้ามเลยต้องยูเทิร์นก่อนนะครับ ไปขอนแก่นไปสารคามร้อยเอ็ด ไปทางนี้แหละนะครับ ยูเทิร์นก่อนนะครับ สังเกตเห็นรถที่วิ่งมาจากขอนแก่นนะครับ ที่วิ่งจากขวาไปซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปให้ดูนะครับว่ากลับยังไงนะครับ พอออกมาก็จะเห็นถนนมิตรภาพนะครับ เส้นนี้คือถนนมิตรภาพ โคราชตรงไปนะครับเลี่ยงเมืองสระบุรีอยู่ตรงขวานะครับ ท่านตรงไปก่อนนะครับเพื่อไปยูเทิร์นนะครับ จะมีป้ายขอนแก่นอยู่บนศีรษะด้านบนนะครับ กลับรถนะครับไปขอนแก่น ก็ ขอรีวิวถนน ทางหลวงชนบทสาย 1111 ตรงนี้นะครับ ขวามือไปขอนแก่นนะครับยูเทิร์น ตรงไปก็เข้าโคราชนะครับ